สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่อง nuplechannel ค่ะ และนี่คือ Tarot Artist นะคะ คลิปนี้ค่ะไม่ต้องแปลกตาไปหลายๆคนบอกว่าที่ดูคลิปความรักรายธาตุมาตลอดปี 2 ปีที่ผ่านมาเนี่ย เราอาจจะชินตากับการที่เราวางไพ่แบบ 3 แถวเนอะแบบว่าเปิดไพ่ไปเรียบร้อยแล้วก็พูดไปเลยอะไรอย่างเงี้ยเนอะ ปีหน้าฟ้าใหม่เนอะปีใหม่เนี่ยเปิ้ลก็เลยอยากจะปรับเปลี่ยนวิธีการวางไพ่บ้าง ทุกคนจะได้ไม่เบื่อเนอะแล้วก็จะเปิดไพ่ไปด้วยกันดีกว่า แล้วก็มีการเปลี่ยนไพ่สำรับใหม่ๆบ้างเนอะจะได้แบบว่า ไม่เบื่อนะ แต่ยังคงเป็น 3 สถานะเหมือนเดิมนะคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกของปี 2565 เลยนะคะ คือความรักของชาวธาตุไฟค่ะ เนื่องจากว่าเหมือนเดิมรอบที่แล้วเนี่ยชาวธาตุไฟดูเยอะสุดนะ เราก็จะไล่ตามความ popular ของรอบที่แล้วทุกๆ ครั้งแบบนี้แล้วมันจะได้ไม่ต้องมานั่งคิดว่าโอเคเราจะทำธาตุไหนก่อนเนอะเดี๋ยวแบบธาตุไหนน้อยใจกว่ากันนะ เพราะฉะนั้นคลิปแรกของปี 2565 ค่ะ วันที่ 1-15 มกราคม 65 นะคะ เป็นความรักของชาวธาตุไฟค่ะ ได้แก่ราศีเมษ สิงห์ ธนูนะคะ ตามหลักโหราศาสตร์สากล เพราะฉะนั้นใครที่ไม่แน่ใจราศีตัวเองนะว่าที่ตัวเองรู้เนี่ยเป็นแบบไทยหรือสากล เช็ควันที่ที่ใต้คลิปก่อนค่ะเปิ้ลจะระบุไว้เหมือนเดิมเนาะว่าเมษสิงห์ธนูเนี่ยคือคนที่เกิดวันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่โดยประมาณ ส่วนใครที่รู้เวลาเกิดนะคะ อยากรู้เป๊ะๆนะว่าตัวเองเป็นคนราศีอะไรดูที่ดาวอาทิตย์ค่ะ ตามลิงก์ไปหาได้นะมันจะมีวิธีสอนหาลัคนาดาวอาทิตย์อะไรแบบนี้เนาะดาวอาทิตย์คือจะเป็นวันเกิดของคุณนะ คุณสามารถดูได้ว่าคุณเกิดวันที่เท่าไหร่ หรือจะใช้ลัคนาก็ได้ เพราะจริงๆแล้วถ้าเปิ้ลแนะนำนะ เปิ้ลแนะนำลัคนามากกว่า เพราะว่า มันจะเห็นอะไรชัดกว่าเนาะด้วยความคิดเห็นส่วนตัวนะ เพราะว่าที่เปิ้ลดูส่วนตัวปกตินะ เปิ้ลก็จะดูแบบว่าโดยใช้ลัคนาเป็นหลักมากกว่าที่จะเป็นราศี แต่โอเค ด้วยความว่าเป็น general reading เนอะดูให้คนหมู่มากมากๆเลย เพราะฉะนั้นแต่ละครั้งค่ะมันอาจจะไปตรงกับพลังงานของคุณแล้วแต่เลยนะ บางทีก็ตรงลัคนา บางทีก็ตรงดาวอาทิตย์บางทีก็ตรงดาวจันทร์ดาวศุกร์อะไรแบบนี้ เพราะฉะนั้นคุณสามารถดูได้ ง่ายที่สุดเหมือนที่เปิ้ลบอกทุกครั้งคือดูว่าพลังงานของคุณเนาะตรงกับที่เปิ้ลพูดอันไหน คุณก็ฟังแล้วคำแนะนำอันนั้นเลยนะ เพราะฉะนั้นมันก็แบบมันกว้างอะเนาะเราก็ไม่กล้าที่จะแบบไปฟันธงว่าเป็นดวงของคุณ เพราะว่าถ้าเกิดคุณอยากจะดูเฉพาะเจาะจงดวงของคุณจริงๆ ก็คือต้องดูดวงส่วนตัว จะดูกับเปิ้ลก็ได้หรือนักพยากรณ์ท่านอื่นก็ได้ ไม่ต้อง take serious สำหรับการดูดวงแบบภาพรวมแบบนี้เนาะแต่ว่าดูเป็น guideline ถ้าเกิดเราฟังแล้วทุกครั้งแบบโหแม่นยำตรงมากเลย ก็ดูเป็น energy เป็นกำลังใจเป็นแนวทางได้ อันนี้ยินดีมากๆนะคะ ปีใหม่แล้วขอให้ทุกคนมีความรักที่มีความสุขก็แล้วกันนะ ปีใหม่เนี้ย รอบแรกเลยเปิ้ลก็เลยจะใช้ไพ่ไอ้สำรับนี้ค่ะไพ่สีทองวิงวิงปกติเปิ้ลไม่ค่อยได้ใช้นะ เป็น Rider Waite นี่แหละค่ะแต่ว่าเป็นสีทองเนอะเป็นแบบกล่องสีทองด้วยความว่ามันสะท้อนแสงเห็นปะเนี่ยกล่องนี้นะคะโอเครุ่นนี้นะมันสะท้อนแสงมากเลยเปิ้ลก็เลยอาจจะไม่ค่อยได้ใช้เพราะว่ามันทำให้แบบดูยากเนอะว่าเป็นไพ่อะไรแต่ว่าด้วยความว่าวันนี้เราจะเปิดแบบว่าทีละแถวไม่ได้เยอะจนเกินไปเพราะฉะนั้นก็สามารถใช้ได้เดี๋ยวเราจะไล่ไปด้วยกันใช้สีทองต้อนรับปีใหม่นะคะโอเคแล้วก็มันจะเปลี่ยนจากไพ่ยานโลกสมบูรณ์ค่ะมาใช้ไพ่สุขใจนะให้ไพ่ยานโลกสมบูรณ์ได้พักผ่อนบ้างนะวันนี้เราก็จะมาใช้ไพ่สุขใจแทนเริ่มต้นด้วยไพ่สุขใจก่อนนะว่ามาดูค่ะว่า energy เนาะในช่วงวันที่1ถึง15 มกราคม 65 เนี่ยพอปีหน้าฟ้าใหม่ปุ๊บปีใหม่มาปุ๊บความรัก energy ของคนธาตุไฟเนี่ยโดยรวมแล้วพลังงานความรักไม่ว่าคุณจะอยู่สถานะไหนนะจะเป็นแบบคนโสดเลยคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนหรือว่ามีคนคุยหรือว่ามีปัญหาความรักความสัมพันธ์หรือว่ามีคู่ปกติได้หมดนะความรักของคุณนะพลังงานความรักในช่วง15วันแรกของปีเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง1ใบค่ะมาปุ๊บ ว้าวทางสามแพร่งเปิ้ลคิดว่านะมันอาจจะเป็นช่วงที่คุณต้องตัดสินใจอะไรบางอย่างเห็นไหมเวลาเราเดินมาถึงทางสามแพร่งเราจะต้องตัดสินใจถูกปะว่าจะเอายังไงดีเนี่ยมีแบบมีน้องหมามันคอยต้อนรับเลยนะมันอาจจะมีอะไรที่แบบไม่ปลอดภัยหรือว่าอะไรที่เราต้องระมัดระวังอะไรอย่างเงี้ยได้นะบ้านข้างหลังก็เป็นแบบมีอะไรที่แบบดูเป็นแตกร้าวแบบเป็นบ้านเก่าๆบ้านร้างอะไรแบบนี้ด้วยเนาะเปิ้ลคิดว่าปัญหาคาราคาซังหลายๆอย่างคุณอาจจะหาทางตัดสินใจหรือว่าอยากแก้ปัญหาแล้วเนาะคือใครที่มีปัญหาความสัมพันธ์นะเปิ้ลคิดว่าคุณตัดสินใจอยู่ว่าคุณจะเอายังไงดีเพราะฉะนั้นมันอาจจะมาถึงจุด ที่แบบจำเป็นต้องตัดสินใจอาจจะเป็นช่วงเข้าด้ายเข้าเข็มของคุณแบบนี้ก็ได้ไม่ว่าจะมีคู่หรือมีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนหรือมีปัญหาในความรักของคุณนั่นแหละเนาะส่วนใครที่เป็นคนโสดอะคุณอาจจะมาเจอว่าคุณจะต้องตัดสินใจว่าคุณจะรักไม่รักคบไม่คบจะมีแฟนหรือไม่มีแฟนดีอะไรแบบนี้ก็ได้มันเป็นจังหวะเวลาของการตัดสินใจหลายหลายคนอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่มี3คนก็ได้นะทางสามแพร่งเห็นไหมมันมีน้องหมา3ตัวใช่ไหมแปลว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันอาจจะมีบุคคลที่3เข้ามาเกี่ยวข้องก็ได้ค่ะคือ ความรักของคุณมีบุคคลที่3เข้ามาเกี่ยวแบบจะเป็นในเชิงชู้สาวก็ได้นะคะหรือว่าอาจจะเป็นบุคคลที่3ที่เป็นคุณพ่อคุณแม่เพื่อนแบบอะไรอย่างเงี้ยเจ้านายหรืออะไรเงี้ยที่เป็นแบบปัจจัยในการที่ทำให้เรามีปัญหาในความสัมพันธ์ก็ได้เช่นกันเดี๋ยวเราไปดูว่าไพ่ทางสามแพร่งเนาะจะลิงก์กับพลังงานของคุณในแต่ละสถานะยังไงบ้างค่อยเป็นค่อยไปไม่ต้องแบบกังวลอะไรเยอะแต่ว่าคิดว่านะมันเป็นจังหวะเวลาแหละว่าเราจะมีแบบในความสัมพันธ์ของเรามีแบบไม่ใช่มีแค่เราสองคนแล้วก็แบบเป็นช่วงเวลาในการที่เราต้องตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่างนะ ต่อมาค่ะ มาเปิ้ลต้องสับไพ่นิดนึงเนอะว่าโอเคคนโสดก่อนนะเริ่มต้นกันที่คนโสดค่ะคนโสดในที่นี้ของเปิ้ลอะคือ จะเป็นแบบโสดสนิทสนิทไม่มีใครเลยก็ได้นะหรือว่าอาจจะเป็นโสดแบบโสดแบบโสดแบบโสดไม่โสดอะนึกออกปะเหมือนโสดบางเฉพาะบางวันอะไรเงี้ยก็คืออาจจะแบบ มีคนคุยนะแต่ยังไม่เปิดเผยหรือว่าเรายังไม่แน่ใจว่าคนนี้ใช่ไหมหรือบางคนก็อาจจะเหมือนแบบความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนแล้วก็เหมือนเลิกคุยกันไปละเราก็ถือว่าเราโสดอะไรแบบเนี้ยเปิ้ลก็คิดว่าเป็นความโสดที่ไม่ค่อยโสดเท่าไหร่นะมา5ใบค่ะให้กับคน โสดนะมา ตัด เรียงไปเลย6เหรียญ7เหรียญเนี่ยเห็นไหมมันเป็นช่วงการคิดจริงๆเนี่ยมันคิดว่านะว่าจะให้โอกาสดีไม่ให้โอกาสดีอาจจะมีคนเก่ากลับมาก็ได้นะเนี่ย High Priestess ก็เป็นไพ่ของความคิดใช่ไหมคือมันรู้สึกว่ามันเป็นจังหวะเวลาที่คุณแบบกำลังคิดอยู่มากๆเลยนะ Magician แล้วก็ King ถือเหรียญอ่ะ ใต้สำรับเป็น The World เป็นไปได้สูงค่ะเนี่ยเป็นไปได้สูงว่าถ้าเกิดคนโสดนะคุณอาจจะเจอจากออนไลน์โซเชียลมีเดียหรือว่าเป็นคนไกลชาวต่างชาติอย่างนี้ก็ได้หรือเป็นคนเก่าวนเวียนก็ได้นะ The World มันคือแบบเราอาจจะยังคิดถึงเรื่องราวเก่าๆซ้ำๆก็ได้หลายหลายคนนะคนโสดมันบอกงี้คุณอาจจะเหมือนแบบคิดถึง ด้วยความว่ามี High Priestess มี The World เนอะแล้วก็เป็นไพ่7เหรียญด้วยคือบางทีเราคิดอยู่อยู่ๆเราแบบกลับมาคิดถึงเรื่องราวเก่าๆอาจจะแบบไม่ได้อยากคบกับคนเก่านะแต่เหมือนแบบมีเรื่องราวเก่าๆกลับเข้ามาทำให้เรารู้สึกว่าแบบ นอยอะเนาะHigh Priestess เนี่ยเป็นไพ่เหมือนแบบเหมือนแบบอยู่ๆก็นอยอยู่ๆก็แบบไบโพล่าได้นะขึ้นขึ้นลงๆอยู่ๆช่วงนี้ก็อารมณ์แปรปรวนแบบว่า หงุดหงิดอะไม่รู้จะเอายังไงกับชีวิตดีอะไรแบบเนี้ยก็ได้นะเพราะว่าเราไปดันไปคิดถึงเรื่องราวเก่าๆว่าแบบความรักมันไม่ดีความรักมันอย่างโง่นอย่างนี้อย่างนั้นก็ได้หรือว่าเราอาจจะคิดถึงคนเก่าๆอยู่ๆก็ฝันถึงอยู่ๆก็แบบคิดถึงคนเก่าทั้งที่แบบว่าเลิกคิดถึงมาตั้งนานแล้ว ก็ได้นะหรือว่ามันอาจจะมีการกลับมาจริงๆก็ได้ค่ะมีการกลับเข้ามาพูดคุยกันเนาะแต่ว่าเขาไม่ได้แสดงออกว่าเอ้ยเขากลับมาทำไมอะไรแบบเนี้ยเนาะกลับมาพูดคุยกลับมาเหมือนทำดีมาแบบอะไรแบบเนี้ยแล้วทำให้คุณงงๆหน่อยๆก็ได้ค่ะว่าเอ้ยเขากลับมาทำไมอ่ะกลับมาเหมือนอยากจะเริ่มต้นสานสัมพันธ์หรือว่ากลับมาขอโอกาสไหมหรือกลับมาแบบมายืมตังค์หรือกลับมาทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะคือมันมีความรู้สึกเหมือนแบบไม่แน่ใจเพราะว่าการกลับมาของเขานะถ้ามันมีการกลับมาจริงๆนะคะคือจะกลับมาแล้วไม่ชัดเจนว่าต้องการอะไรเหมือนกลับมาเนียนๆอะมาคุยแล้วคุณก็งงๆแล้วความนอยมันอยู่ที่ตัวคุณไงคือเขาอะไม่ได้เปิดเผยความรู้สึกเขาอาจจะมาแบบโยนหินถามทางก็ได้มาดูก่อนว่าคุณอะรู้สึกยังไงกับเขาแบบโอเคไหมยังรักอยู่ยังรออยู่ไหมอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็ได้เพราะฉะนั้นคนโสดค่ะให้ระมัดระวังเรื่องอารมณ์ให้มากในช่วง15วันนี้เนาะคือโอเคถ้าคุณนอยด้วยตัวคุณเองนะมันเป็นไปได้ค่ะเพราะว่าช่วงนี้ดาวศุกร์เดินถอยหลังก็ต้องบอกนะเป็นช่วงแบบช่วงเวลาที่พอดาวศุกร์เดินถอยหลังเป็นไปได้สูงมากหลายๆราศีที่คนเก่าๆจะวนกลับมาจริงๆหรือคุณอาจจะคิดถึงเรื่องราวเก่าๆคนเก่าๆบางทีมันอาจจะแบบไม่ได้กลับมานะแต่คุณไปได้ยินเรื่องเขาหรือว่าอยู่ๆก็มีเพื่อนมาพูดเรื่องเขาหรือคุณเข้าไปในโซเชียลมีเดียแล้วอยู่ๆของเขาแบบเขาเรียกนะเพจของเขา Facebook ของเขา story ของเขามันเด้งขึ้นมาแบบเนี้ยก็เป็นไปได้แล้วทำให้คุณแบบนอยคิดถึงหลอนเขาแบบเนี้ยได้นะคะเพราะฉะนั้นให้ระมัดระวังเรื่องอารมณ์นะถ้าเกิดว่าใครมีการกลับเข้ามาพูดคุยก็ต้องบอกว่ายังไม่ต้องรีบคิดทางสามแพร่งบอกว่าคุณยังไม่ต้องรีบร้อนตัดสินใจหรอกคือว่าจะให้โอกาสหรือไม่ให้โอกาสนะคุยไปก่อนได้ถามตัวเองว่าตอนที่จบไป เขาทำกับคุณแย่ขนาดไหน มันเป็น toxic จริงๆหรือเปล่า คือถ้ากลับมาแล้วทำให้คุณแย่ ให้คุณรักตัวเองค่ะ อย่ากลับไป แต่ว่าถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าคุณยังรอเขา คุณยังอยากได้ความสัมพันธ์นี้ อย่าเพิ่งรีบกระโจนกลับไป เพราะว่ามันอาจจะยังไม่ชัดเจน เพราะว่าจากไพ่นะ บอกตรงๆว่าเปิ้ลยังไม่เห็นว่าเขาว่าชัดเจนหรือเปล่านะ มันเป็นการเหมือนกลับมาพูดคุยบางทีคิดถึงมาสวัสดีปีใหม่ Happy New Year อะไรอย่างเงี้ยก็ได้ แล้วคุณก็แบบอาจจะรู้สึกแบบเฮ้ยเขาต้องกลับมาแน่เลยแบบให้ความหวังตัวเอง โดยที่มันอาจจะไม่ได้เป็นแบบนั้นก็ได้ แล้วเดี๋ยวคุณก็จะแบบผิดหวังเสียใจอีกเนาะ เพราะฉะนั้นค่ะถ้าเกิดว่ามีการกลับมานะ แนะนำให้ดูดวงส่วนตัวมาดูเลยว่าเขาแบบตั้งใจกลับมาเพราะอะไรนะจะดีกว่านะคะ แต่ว่าถ้าเกิดคุณไม่ได้อยากดูก็ต้องบอกว่า 15 วันนี้อย่าเพิ่งรีบตัดสินใจถ้ากลับมาจริงค่อยเป็นค่อยไปค่อยๆคุย ถ้าคุณอยากให้โอกาสนะ แต่ถ้าคุณไม่อยากให้โอกาสคุณก็คุยด้วยเรื่องธุระปะปัง แล้วก็ไม่ต้องคุยเลย เพราะฉะนั้นให้ระวังด้วยบางคนอ่ะ ก่อนหน้านี้คุณมีปัญหาในเรื่องการเงินกัน คือมายืมเงินนึกออกปะยืมเงินแล้วไม่คืนหรือว่าอะไรแบบนี้นะ ให้ระวังนะ ถ้าเกิดเขากลับมาเปิ้ลคิดว่ามันจะเป็นเหมือนเดิม ถ้าเคยมี issue นี่นะ issue เรื่องการยืมเงินหรือว่ามาแบบหวังผลประโยชน์อะไรในตัวคุณ ให้ระมัดระวังให้ดีนะคะ เพราะว่าการกลับมาคุยของเขาเนี่ยเปิ้ลก็คิดว่ามันก็เป็นอะไรที่แบบไม่ได้เปิดเผยไม่ได้ชัดเจนยังไม่รู้ว่าสถานะคืออะไรนะอ่ะต่อมาเราใช้ไพ่ Oracle ความรักค่ะ วันนี้เปิ้ลเปลี่ยนจาก Romance Angel นะมาใช้ Love Story ค่ะว่าโอเคจะบอกคนโสดยังไงบ้างมา คนโสดนะพลังงานความรักของคุณในช่วงวันที่ 1-15 มกราคม 65 ค่ะจะเป็นยังไงบ้าง Self love ค่ะเห็นไหมให้รักตัวเองก่อน เพราะฉะนั้นคนโสดค่ะ ช่วง 15 วันนี้นะเปิ้ลมองว่าคุณจะมีเสน่ห์นะ เพราะ High Priestess คือมีเสน่ห์ มันจะมีคนเข้ามาแหละ หลายๆคนอาจจะเจอจากคนเก่าๆวนมาเป็นโซเชียลมีเดีย ถ้าเป็นคนใหม่นะ เป็นชาวต่างชาติเป็นโซเชียลมีเดียเป็นอะไรเงี้ยได้นะ แต่ว่ามันต้องค่อยเป็นค่อยไป มันต้องค่อยๆดู บางทีคุณจะรู้สึกว่า เฮ้ย จะแบบคุยกับเขาดีไหม จะแบบเริ่มจริงจังกับเขาดีไหม ก็ต้องบอกว่า 15 วันนี้นะ รักตัวเองก่อน ยังไม่ต้องรีบคิดว่าเป็นการช้อปปิ้งนะ มีคนเข้ามาคุณคุยได้คุณ open คุณเปิดใจนะ ถ้าเกิดว่าดูแล้ว sense คุณแรงด้วยค่ะ คือถ้าดูแล้วตังหงิดตังหงิดนะทะแม่งทะแม่งนะ คุณก็ไม่ต้องไปคุยกับเขานะ เพราะว่ามันอาจจะเข้ามาหลอกได้ เพราะว่า High Priestess นะ สิ่งที่ดีคือ1คุณมีเสน่ห์ คุณแบบดูแบบเซ็กซี่น่าหลงไหล มีคนเข้ามาแบบชอบคุณในเชิงทางกายเยอะแบบมี charisma มีแรงดึงดูดเนาะ แต่ว่าคุณก็จะมี sense ด้วยว่าไอ้คนที่เข้ามามันมาหวังอะไรในตัวคุณ มาหวังเคลมคุณหรือเปล่า หรือว่ามาหวังเงินคุณหรืออะไรเงี้ยเปิ้ลคิดว่าให้คุณเชื่อ sense ของคุณในช่วง 15 วันนี้เลยนะ แล้วก็รักตัวเองมากๆ ถ้ามีการกลับมาของคนเก่า ก็บอกตัวเองค่ะว่ามันดีไหมที่จะกลับไปก็ตอนจบมันจบแย่ มันทรมานแค่ไหน ตอนนี้คุณ move on มาแบบ มีความสุขแล้วหรือเปล่า แล้วจะกลับไปอยู่ในนรกเหมือนเดิมไหมอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เราก็ต้องบอกตัวเอง แต่ว่าถ้าเกิดว่าโอเค ตอนนั้นจบกันไปแบบไม่ได้แย่ขนาดนั้น แล้วเรารู้สึกว่าเราอยากให้โอกาสเขา ให้โอกาสเขาได้ แต่คุณต้องรักตัวเองมากกว่ารักเขานะ เพราะว่าช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่คุณควรจะต้องหันมารักตัวเองค่ะ อย่างที่บอกว่าคนที่เข้ามา หรืออารมณ์ความรู้สึกของคุณอ่ะ มันคือเขายังไม่ได้แบบ ยังไม่ได้แปลว่าเป็นไปไม่ได้ในอนาคตนะ แต่ว่ามันยังไม่ได้ชัดเจนขนาดนั้นว่า ว่าแบบรักคุณมากๆจะเป็นการกลับมาเพื่อขอคืนดีจะแบบได้ลงเอยคนนี้จะคือคู่แต่งงานคู่บารมีอะไรของคุณอะไรเงี้ยมันไม่ได้เป็นขนาดนั้นเนาะเพราะฉะนั้น อย่าเพิ่งรีบนะคะโอเคอันนี้คือคนโสดนะต่อมาเรามาดูคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนบ้างอะวันนี้เราจะแบบว่ายาวๆไปเลยเนาะไม่ต้องแบบว่าตัดไปตัดมาอะไรเงี้ยเนาะคือเป็นการดูแบบสดๆบ้างอะเปลี่ยนบรรยากาศเป็นการดูอะไรที่มันสดๆบ้างคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนของเปิ้ลนะคะคือคุณมีคู่กรณีนะคือมีคนคุยแต่ว่าอาจจะยังแบบเพิ่งเริ่มคุยกันหรือว่าแบบเป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่รู้สถานะยังไม่ได้มีการตกลงกันว่าเป็นอะไรกันยังไม่มีใครรู้ว่าคนคนนี้เป็นอะไรกับเราอะไรแบบเนี้ยเนาะมา5ใบนะคะสถานการณ์ความรักของคนธาตุไฟค่ะเมษสิงห์ธนูในช่วงวันที่ 1-15 มกราคม 65 นะ คนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะจะเป็นยังไงบ้างนะจะได้พัฒนาความสัมพันธ์ไหมจะเป็นยังไงมา5ใบ Emperor ค่ะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติว้าว Empress ว้าว Emperor กับ Empress เป็นไพ่คู่กันนะต่อมาคนเยอะจังเลยอ่ะ มี King ถือดาบ Queen ถือดาบอะไรกันเนี่ยคุณพระแล้วก็ The Tower ค่ะโอ้โหใต้สำรับเป็น3ดาบว้าวเนี่ยพอมี3ดาบขึ้นมามันต้องมีเรื่องไม่ได้ดั่งใจผิดหวังเสียใจไม่ได้มองว่าเป็น third party อย่างเดียวนะแต่พอมันมาร่วมกับใบนี้ค่ะใบไพ่สุขใจนะที่เปิ้ลรู้สึกว่ามันเป็นทางสามแพร่งแปลว่าเป็นไปได้สูงนะว่าคุณอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็นรักเรา 2-3 คนได้มากมันมี2คู่คุณเห็นไหมเป็นคู่นี้แล้วก็เป็นคู่นี้เป็นไปได้มากเลยว่าความสัมพันธ์ของคุณมันอาจจะไม่แค่3เส้านะ4เส้าก็ได้นะนึกออกไหมหมายถึงว่าคุณมีคู่อีกคนนึงก็มีคู่ของเขาแล้วคุณก็ดันมาเจอกันแล้วก็ดันมารักกันแล้วกลายเป็นพัวพันพันพลวันพลตู4คนแบบเนี้ยก็ได้หรือว่าคุณเนี่ยก็เป็นคู่ของเขาและคู่ของเขาก็เป็นคู่ของเขาเหมือนกันแบบเนี้ยก็ได้หรือตัวคุณเองนะมีคู่อยู่ละแล้วอีกคนหนึ่งที่เข้ามาก็เป็นคู่ของคุณเหมือนกันคือมันมีความแบบเป็นคู่ทั้งสองคู่นึกออกไหม มันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์อะคุณ มีปัญหาค่ะแล้วมันก็เลือกไม่ได้ช่วงจังหวะนี้มันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณแบบ คิดทบทวนนะว่าคุณจะเอายังไงความสัมพันธ์คือคนนี้ก็ดีคนนี้ก็ใช่เป็นคู่เราทั้งคู่แต่ว่ามันเหมือนถ้าเกิดมันเป็นแบบนั้นจริงๆมันก็ต้องบอกว่ามันก็เหมือนเป็นวิบากของคุณเหมือนกันนะว่ามันอาจจะต้องกลับมาเพื่อให้คุณได้ตัดสินใจเพื่อให้คุณได้แก้ไขปัญหาของคุณแล้วคุณอาจจะต้องเลือกทางที่ดีที่สุดที่ถูกต้องเนอะก็ต้องบอกแบบนี้ว่าถ้าคุณเป็นคนที่มีทั้งสองคนมันก็จะบอกว่าเขาอาจจะเป็นคู่ของคุณทั้งสองคนคุณก็ต้องเลือกคนที่ทำให้คุณมีความสุขมากที่สุดเนอะแล้วก็เป็นคู่ที่แบบดูเหมาะสมดูไม่ผิด จารีตดูไม่ได้ผิดแบบในทางธรรมหรือว่าทางกฎหมายหรือใดๆก็ตามเนอะแบบทำให้มันถูกต้องเนอะมันจะได้ไม่เป็นการต่อเวรต่อกรรมกันอันนี้แล้วแต่คุณนะแต่ว่าเปิ้ลแนะนำในทางแบบนั้นแต่ถ้าเกิดเป็นเขาเปิ้ลก็จะบอกว่าไม่ว่าคุณจะเป็นตัวจริงหรือคุณจะเป็นแค่คนที่เข้ามาคุยกับเขานะเขาก็อาจจะแบบคนนั้นก็คือคู่ของเขาแล้วเราก็เป็นคู่ของเขาเหมือนกันนึกออกปะเพราะฉะนั้นมันก็เป็นจังหวะเวลาว่ามันแบบเป็นวิบากเนอะที่ต้องตัดสินใจมันอาจจะแบบ ยังไม่ถูกต้องยังไม่เหมาะสมยังไม่ลงเอยเพราะฉะนั้นอย่าทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องจะดีที่สุดถ้าคุณเป็นคนที่เข้ามาทีหลังเปิ้ลก็แนะนำว่าคุณไปมีความสุขกับตัวเองค่ะไปทำอะไรเพื่อตัวเองดีกว่าและถ้าเขาใช่จริงๆนะเขาก็ต้องตัดสินใจเลิกกับอีกคนนึงเพื่อมาหาคุณมากกว่าที่จะแบบปล่อยให้มันคาราคาซัง3คนแบบนี้อะไรเงี้ยไม่ work เนาะ นะแต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้อยู่ในรักสามเศร้าอันนั้นคือรักสามเศร้านะเปิ้ลมองว่าโหเป็นไปได้สูงมากเลยว่าแบบจะอยู่ในสถานการณ์แบบนี้แล้วตัดสินใจว่าจะเอายังไงดีแล้วมันมีโอกาสที่จะจบกันแบบกระทันหันด้วยนะคือมันมี The Tower ให้ระวังเรื่องอารมณ์บางทีเราไม่ได้รู้มาก่อนล่วงหน้าว่าเขามีคนอื่นอยู่แล้วนึกออกปะในช่วง15วันนี้อาจจะเป็นจังหวะที่อยู่ๆคุณก็รู้ค่ะว่าเฮ้ยเขามีแฟนอยู่แล้วอะทำไงดีอะไรเงี้ยแล้วทำให้คุณนอยทำให้คุณต้องตัดสินใจหรือทะเลาะเบาะแว้งกันได้อันนี้ในกรณีที่คุณไม่รู้มาก่อนล่วงหน้านะอาจจะมีเหตุการณ์ให้มันแบบให้คุณแบบทะเลาะเบาะแว้งกันหรือว่าแบบใจร้อนหุนหันอะไรแบบนี้แล้วพังกันไปเลยแบบกระทันหันแบบนี้ก็ได้เพราะฉะนั้นให้คุณมีสติมากๆสำหรับคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนที่แบบไปเจอว่าเป็นรักสามเศร้าเนาะมันอาจจะมีความจริงปรากฏแล้วก็แบบว่ามีการเลิกกันแบบกระทันหันก็ได้เพราะฉะนั้น ให้ค่อยเป็นค่อยไปให้มีสติละกันให้มีสติอย่าใช้อารมณ์นะเพราะว่าการตัดสินใจด้วยอารมณ์มันจะไม่ได้เป็นทางออกที่ดีก็แล้วกันนะอันนี้เตือนไว้ถ้าสำหรับคนที่แบบ ถ้ายังไม่ทะเลาะกันเนอะก็ให้ระวังเรื่องอารมณ์ระวังเรื่องแบบอาจจะมีอะไรที่ลับลมคมในและปรากฏขึ้นมาได้แต่ว่าถ้าเกิดไม่ได้เป็นรักสามเศร้านะคุณก็อย่าเพิ่งไปนอยไปหลอนว่าเป็นรักสามเศร้านะเป็นคิดว่าอาจจะไม่ใช่อย่างที่บอกว่าทางสามแพร่งอาจจะหมายถึงบุคคลที่3คุณแม่คุณพ่อเจ้านายพี่สาวใครก็ได้ที่เป็นบุคคลที่3ที่เข้ามาทำให้ความสัมพันธ์ของคุณมีปัญหาก็ได้ใครที่มาบอกนะมาแบบเนี่ยวันนั้นเห็นคนนี้เขาไปกับคนนู้นแล้วสร้างให้เป็นปัญหาให้คุณทะเลาะเบาะแว้งกันก็ได้นะมันอาจจะมีแค่เรื่องที่ทำให้คุณไม่ได้ดั่งใจอาจจะไม่ใช่รักสามเศร้าก็ได้แต่ขอให้คุณมีสติค่ะอย่าทะเลาะเบาะแว้งโดยที่ไม่มีหลักฐานอย่าใช้อารมณ์มี Tower ขึ้นมาเปิ้ลค่อนข้างเป็นห่วงมากว่า จะเป็นการทะเลาะกันด้วยอารมณ์เนอะเพราะฉะนั้นใจเย็นๆนะถ้าคุณคุยกับคนคนนี้อยู่ให้ระวังเรื่องความหุนหันพลันแล่นอะไรแบบนี้เนอะทะเลาะเบาะแว้งกันได้นะอันนี้ให้ระวังจริงๆนะเพราะว่าเราต่างคนต่างอาจจะชอบประชดประชันกันอีโก้ใส่กันมีอะไรก็ไม่ค่อยพูดกันอะไรแบบนี้มันเหมือนดูมีปัญหาในเรื่องการพูดคุยหรือการสื่อสารในความสัมพันธ์ของคุณสองคนก็คิดว่าใจเย็นๆให้มันผ่านช่วง15วันนี้ไปเนาะพยายามอย่าทะเลาะเบาะแว้งพยายามอย่าไปหาเรื่องกันถ้าคุณยังอยากไปต่อในความสัมพันธ์แล้วก็ไม่ได้มีเรื่องบุคคลที่3นะค่อยเป็นค่อยไปใจเย็นๆ15วันนี้จะเป็นช่วงที่คุณแบบอารมณ์แปรปรวนเนาะอย่าเพิ่งตัดสินใจอะไรอย่าเพิ่งแบบว่าไปชวนทะเลาะหรือใดๆทั้งสิ้นนะต่อมา Romance Angel ไม่ใช่ค่ะ Love Story Oracle ค่ะอยากจะบอกอะไรให้กับคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะมา ตึง balance เนี่ยเห็นไหมเป็นไพ่หยินหยางสัญลักษณ์หยินหยางเลยคือ มันมีความเข้ากันได้นะคือคุณสองคนเป็นคู่กันนะอะถ้าเกิดคุณไม่ได้มีบุคคลอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์ที่เป็นแบบในเชิงชู้สาวนะต้องบอกว่าคุณเป็นคู่กันแต่ว่ามันต้องปรับจูนค่ะคุณสองคนอาจจะมีความต่างกันมากมีความเห็นไหมหยินหยางมันคือความต่างในความลงตัวคุณอาจจะต้องปรับจูนกันแต่สุดท้ายมันจะเป็นคู่กันนะคุณนึกออกปะมันเป็นไพ่หยินหยางที่เป็นไพ่ของขาวดำเป็นไพ่ของการที่ต้องทำความเข้าใจเพราะฉะนั้นมันอาจจะทำให้คุณมันเหมือนมีถ้าคุณอีโก้ว่าเขาจะต้องเป็นแบบที่คุณต้องการคุณต้องเป็นอย่างที่เขาต้องการมันจะทะเลาะกันแน่นอนเลยแต่ถ้าคุณรู้สึกว่าโอเคความรักมันคือการปรับจูนเข้าหากันคุณเอาใจเขามาใส่ใจเราคุณจะไม่ทะเลาะกันนึกออกไหมเพราะฉะนั้นให้ระวังเรื่องนี้ถ้าไม่ได้มีบุคคลที่3บอกเลยว่าคุณเป็นคู่กันเพราะฉะนั้นให้อดทนค่ะให้ปรับจูนมันไม่ใช่ช่วงเวลาที่คุณจะแบบ ได้ลงเอยกันอย่างรวดเร็วก็แล้วกันมันจะต้องใช้เวลาในการปรับจูนทะเลาะเบาะแว้งเพื่อเรียนรู้กันใดๆก็ตามนะแล้วมันจะค่อยๆดีขึ้นแล้วความสัมพันธ์ของคุณจะดีแต่ถ้ามีเรื่องบุคคลที่3ก็ต้องบอกว่าคุณจะต้อง balance อารมณ์ของคุณให้ดีค่ะไพ่ใบนี้อาจจะหมายถึงอารมณ์ของคุณก็ได้นะว่าแบบเฮ้ยจะไปต่อคือทำดีหรือทำไม่ดีขาวดำอ่ะคุณอาจจะมีมารดำกับมารขาวทะเลาะกันอยู่ในหัวคุณก็ได้ว่าจะเอายังไงดีกับความสัมพันธ์นี้ดีคือแบบว่ารักนะแบบลุ่มหลงอยากได้แต่ว่ามันก็ไม่ถูกต้องอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะมันจะเป็นจังหวะที่คุณจะเป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะต้องอยู่กับตัวเองเพื่อคิดทบทวนว่าจะเอายังไงค่ะอย่าใช้อารมณ์ก็แล้วกันนะ balance คือถ้าคุณรู้สึกว่าอารมณ์คุณไม่เสถียรคุณตัดสินใจผิดพลาดแน่เลยอย่าเพิ่งตัดสินใจ ค่อยเป็นค่อยไปใจเย็นๆเพราะว่ามี Tower เปิ้ลเป็นห่วงมากนะคะโอเคอันนี้จบสำหรับคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนาะ ต่อมาคนความสัมพันธ์ชัดเจนค่ะเป็นแฟนกันแล้วนะหรือว่าจะแต่งงานแล้วก็ได้หลายๆคนมาถามว่าจำเป็นต้องแต่งงานกันแล้วไหมคะพี่ไม่ต้องนะคือเป็นแฟนกันก็ได้คือคนอื่นเขารู้ว่าคุณเป็นแฟนกันอะอย่างเงี้ยได้คือแบบใครๆก็รับรู้ว่าคุณมีแฟนแล้วแล้วคนนี้คือแฟนของคุณคือคู่ของคุณแบบนี้เนาะมีการตกลงปรงใจกันก็ได้อะนะมาดูค่ะ5ใบของคนธาตุไฟที่เป็นคนมีคู่นะว่าความรักของคุณในช่วง 1-15 มกราคม 65 จะเป็นยังไงบ้างค่ะขอ5ใบนะคะมาธาตุไฟมาปึ๊บ เป็นยังไงบ้าง Judgment ว้าว อย่าคาดหวังอะไรเยอะค่ะ8ดาบมันเป็นไพ่ของความอึดอัดนะบางทีมันอาจจะมีเรื่องอะไรที่แบบ เหมือนแบบทะเลาะกันโดยไม่ตั้งใจก็ได้นะคะเนี่ย Hermit นะ อัศวินดาบค่ะแล้วก็9ดาบว้าวมีความคิดเยอะคิดมากนะแล้วก็1ดาบเนี่ยมันเป็นช่วงการตัดสินใจจริงๆเนี่ยมันเหมือนไพ่ทางสามแพร่งจริงๆนะคนมีคู่นะเปิ้ลคิดว่าถ้าเกิดคุณมีปัญหาความรักความสัมพันธ์นะเนี่ยมันเป็นไพ่ของความแบบอึดอัดไม่รู้จะทำยังไงดีแล้วก็คิดเยอะคิดมากให้ระวังเรื่องอารมณ์เหมือนกันการคิดเยอะคิดมากมันจะทำให้คุณนอยน้อยไม่หลับเพราะคุณมัวแต่คิดไงว่าจะทำยังไงดีมันอาจจะแบบ ไม่ใช่เวลาที่คุณจะตัดสินใจได้ คือคุณอยากคิดออกแล้วล่ะว่าคุณจะทำยังไงกับความสัมพันธ์นี้แบบนี้ก็ได้นะ แต่ว่ามันยังหาทางออกได้ยาก คือมันมีความพยายามนะ ดาบเยอะมากเห็นปะ เปิดขึ้นมา 5 ใบมีดาบ 3 ใบใต้สำรับก็เป็นดาบอีก แล้วมันเป็นไพ่ Hermit ค่ะ อาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะห่างๆกัน หรือว่าอยู่คนเดียวก่อนเนอะคือใครเป็นแฟนกันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่แบบอยู่ๆก็นิ่งหายไป แล้วคุณก็นอยเองก็ได้ว่าเฮ้ยทำไมการที่เขาเงียบหายไปเนี่ยเป็นเพราะว่าอะไร คือเขาจะเลิกกับเราหรือเปล่านู่นนี่ คิดมากเกินไปก็ได้ อยากให้คุณหันกลับมาโฟกัสที่ตัวเองค่ะไพ่ Judgment บอกว่ามันเป็นโชคชะตากำหนดนะ คือบางทีเราคาดหวังอะไรไม่ได้กับสถานการณ์ณช่วงนี้ 15 วันนี้อย่าคาดหวังเยอะ คุณหันกลับมารักตัวเองอยู่กับตัวเองทำอะไรเพื่อตัวเองก่อน เพราะว่าการที่คุณคิดว่าคุณอยากจะแก้ปัญหาจะบอกนะว่ามันจะไม่เป็นดั่งใจคุณต้องการ บางทีเราแบบเฮ้ยเราอยากจะชัดเจนนู่นนี่นั่น เฮ้ยทำไมมันไม่เป็นแบบนี้ พอมันไม่เป็นตามที่คุณต้องการอ่ะ คุณก็จะยิ่งนอยยิ่งเครียดยิ่งหลอนได้ เพราะ judgment บอกเลยนะ ช่วงไหนที่มันมีไพ่ judgment ขึ้นมา มันจะเป็นช่วงที่คุณคาดการณ์อะไรไม่ได้ มันจะเป็นไปตามที่สถานการณ์หรือจักรวาลต้องการให้มันเป็นแบบนั้น เพราะฉะนั้นเราก็แค่อย่าเอา ต้องวางใจอะนึกออกไหมวางใจอยู่กับตัวเองไปนั่งสมาธิก็ได้ค่ะไพ่ Hermit คืออยู่กับตัวเองนั่งสมาธิ สวดมนต์ทำบุญ แล้วคุณก็จะรู้สึกดีขึ้นกับตัวเอง หรือว่าถ้าเป็นช่วงคิดทบทวนนะ ก็ต้องบอกว่าคุณอาจจะอยากอยู่กับตัวเองคนเดียวคิดนู่นคิดนี่ ก็ต้องบอกว่าให้ระวังเรื่องแบบ อารมณ์ซึมเศร้าก็แล้วกันนะ บางทีเราต้องการตัดสินใจมากๆ แล้วมันซึมเศร้าได้ ก็ต้องบอกว่าถ้าคิดไม่ออกปล่อยไปก่อน ให้คุณหันกลับมารักตัวเองมาทำอะไรเพื่อตัวเองนะ อย่าไปคาดหวังอะไรเยอะทำทุกวันให้ดีที่สุด คืออย่าไปคิดถึงอนาคตมาก อย่าไปนอยว่าเฮ้ยแบบเขาไม่คุยกับเราแปลว่าอะไรงี้คุณทำหน้าที่ของคุณ ถ้าคุณเป็นภรรยาคุณก็ทำหน้าที่ของคุณ คุณเป็นสามีคุณทำหน้าที่ของคุณ ถ้าคุณเป็นแฟนกันคุณก็ทำตามหน้าที่ของคุณทุกวันให้ดีที่สุด ให้มันเลย 15 วันนี้ไปก่อนไปคิดว่า 15 วันนี้อาจจะไม่ใช่จังหวะที่ดีในการที่จะตัดสินใจหรือเลิกราหย่าร้างหรือตัดสินใจอะไรที่มันจริงจัง เพราะว่าดูแล้วอารมณ์คุณไม่นิ่งค่ะ คุณอาจจะต้องแบบโอเค ถ้าตอนนี้ฉันรู้สึกว่าฉันไม่ค่อยโอเค ฉันหน่อย อยากไปวิ่งตามเขา บางทีพอเขายิ่งหนีไป เขายิ่งห่างใช่ไหม คุณยิ่งไปตามเขาไปแชทไปถาม ปรากฏว่าเขาไม่รับโทรศัพท์ เขาไม่ตอบ แล้วคุณก็ยิ่งหน่อยอย่างเงี้ย ยิ่งไปกันใหญ่นะ บอกเลยนะว่าอยู่กับตัวเองก่อน เอาเวลาไปอยู่กับเพื่อนฝูงสังคม อยู่กับตัวเองแบบ แต่อย่านอยก็แล้วกัน ถ้าใครรู้สึกว่าอยู่กับตัวเองคนเดียวเงียบๆนานๆแล้วจะนอยอ่ะ อย่าอยู่นะ ไปอยู่กับคนอื่นเพื่อนฝูงนู่นนี่นั่น แล้วก็ทำแต่ละวันให้ดีที่สุด อ่ะ วันนี้ฉันมีหน้าที่ต้องทำอะไรบ้าง ทำ ทำ ทำไป ให้มันเลย 15 วันนี้ไปก่อนนะ อันนี้แนะนำจริงๆ จะได้ไม่ต้องมีปัญหานะคะ ไม่ต้องทะเลาะเบาะแว้งกัน ไม่ต้องแบบว่าเหมือนไฟท์กันอะนึกออกปะ หรือว่าแบบอะไรก็ตาม ใครอยู่บ้านเดียวกันเป็นแฟนกันแต่งงานแล้วเนาะ บางทีมันอยู่ด้วยกันนะ มันเจอกันนะ แต่ว่ามันก็เหมือนไม่ค่อยคุยกัน เงียบๆอะไรแบบเนี้ยก็ได้ ถ้าเกิดไม่ได้อยู่ด้วยกันบางทีก็แบบขาดการติดต่อกันไปหายหายกันไปก็ได้ บางทีอาจจะเป็นเพราะว่าเขาไปติดธุระทำนู่นทำนี่ของเขา แล้วเราอาจจะหลอนไปเองก็ได้นะ เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งไปนอยมาก ให้มันปล่อยจังหวะเวลานี้ไปก่อน แต่ถ้ามันเป็นเรื่องบุคคลที่3มันมี judgment คุณอาจจะไปรู้ความจริงอะไรบางอย่างมาว่าเขาทำอะไร ให้คุณรู้สึกไม่สบายใจแบบนี้ แล้วคุณอยากจะตัดสินใจ ก็ต้องคุยด้วยเหตุด้วยผลนะ ไพ่ Hermit เป็นไพ่ของการที่เราเป็นนักปราชญ์ เราต้องใช้ความคิดใช้สติปัญญาในการตัดสินปัญหา อย่าใช้อารมณ์เด็ดขาดนะคะ เป็นกำลังใจให้คนที่ มีคู่ก็แล้วกันนะสำหรับคนธาตุไฟ ถ้าห่างๆกันไม่ได้มีปัญหาอะไรก็อย่าไปนอยมาก เราก็แค่ทำทุกวันให้ดีที่สุดเนาะแต่ถ้าคุณไปรู้ความจริงมาว่ามีเรื่องที่ไม่โอเคนะขอให้คุณตัดสินใจหรือเลือกทางของคุณด้วยสติปัญญาอย่าใช้อารมณ์ ทางสามแพร่งมันมีทางให้คุณเลือกซ้ายหรือขวาเห็นปะแต่ว่าคุณต้องใช้ปัญญาอย่าใช้อารมณ์เด็ดขาดเป็นกำลังใจให้มากๆนะคะสำหรับคนมีคู่ที่มีปัญหาความสัมพันธ์เนาะแต่ถ้าคุณไม่ได้มีปัญหาอะไรนะก็จะบอกว่าคุณอาจจะไปคิดเยอะคิดมากในเรื่องส่วนตัวอะไรอย่างนี้เนาะเหมือนเราไม่ค่อยอยากจะแบบมุ้งมิ้งหรือว่าสนใจคู่เราก็ได้เหมือนแบบค่อนข้างจะปลีกวิเวกอะแบบไม่ได้มีความสัมพันธ์กันไม่ได้เจอกันไม่ได้แบบสนใจอะไรกันต่างคนต่างอยู่อะไรแบบเนี้ยก็ได้เพราะมันมีเรื่องให้คุณคิดเยอะคิดมากเนาะแล้วเราแบบมีเรื่องต้องตัดสินใจอะไรของเราเยอะไม่ได้เกี่ยวกับความรักก็ได้นะคือไม่ได้มองว่าคนที่มาดูต้องมีปัญหาความรักความสัมพันธ์อย่างเดียวแปลว่าคุณอาจจะแค่ห่างๆกับคู่ค่ะไม่ได้สวีทหวานไม่ได้แบบ แบบอยู่ด้วยกันสวีทร่วมรักอะไรกันอย่างเงี้ยนึกออกปะคือต่างคนต่างอยู่แบบเป็นไพ่ฤาษีไงคือแบบอยู่ของตัวเองคนเดียวแล้วก็ไปคิดทำนู่นทำนี่หาทางแก้ปัญหาเรื่องส่วนตัวอะไรอยู่อะไรแบบเนี้ยก็ได้เหมือนกันก็ให้ระมัดระวังถ้าเกิดใครอยากให้ความสัมพันธ์กลับมาแช่มชื่นก็อาจจะต้องแบบ นะหาเวลาเดทหาเวลาสวีทอะไรกันบ้างนะก็จะช่วยได้นะคะมาไพ่ Love Story Oracle ค่ะอยากจะบอกอะไรให้กับคนมีคู่นะคะในช่วง15วัน 1-15 มกราคมค่ะพลังงานความรักคุณเป็นยังไงบ้าง Support เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณเหมือนแบบรู้สึกว่าไม่มุ้งมิ้งกันเนอะมันก็ต้องบอกว่าถ้าคุณไม่ได้มีปัญหานะคุณก็ต้องแบบเป็นแรงกายแรงใจให้กันและกันเนอะเหมือนแบบว่าก็ต้องแบบพูดคุยกันบ้างอย่างเงียบนึกออกป่ะบอกว่าฉันยังอยู่ตรงนี้ตรงนั้นยังเป็นกำลังใจให้เธออยู่นะถึงแม้ว่าเธอจะแบบมีปัญหาก็โอเคถ้าเธออยากตัดสินใจเองก็ปล่อยเธอไปแต่ว่าถ้าเกิดว่าเหมือนแค่บอกให้เขารู้ว่าฉันยังอยู่ตรงนี้ถ้าอยากมาหาหรืออยากขอคำแนะนำอ่ะฉันยังอยู่นะหรือให้ฉันช่วยอะไรฉันช่วยได้นะอะไรเงี้ยมันจะทำให้ความรักของคุณไปต่อนึกออกปะมันอาจจะไม่ได้สวีทหวานเพราะบางคนคบกันมายาวนานมีลูกเอาเวลาไปโฟกัสเรื่องอื่นที่เป็นสาระอะไรอย่างงี้เนอะเราก็รู้สึกว่าเราลืมไปว่าต้องสวีทหวานแต่ว่าอย่างน้อยคุณก็ต้องเป็น support ของกันและกันเนี่ยจับมือกันให้แน่นนะแล้วคุณจะไปต่อได้ส่วนใครที่มีปัญหาอย่างที่บอกเนอะ คุณให้คุณคิดค่ะว่าคุณสองคนยังอยากไปต่อไหมคุณยังอยากจับมือกันไหมอย่าใช้อารมณ์ให้ใช้เหตุผลเพราะเพิ่นเชื่อว่าถ้าเกิดคุณยังรักกันมากพอนะคุณจะไปต่อในความสัมพันธ์แน่นอนไม่ได้มีปัญหาอะไรที่จะมาทำให้ความสัมพันธ์ของคุณแบบพังทลายได้โดยง่ายนะคะโอเคจบไปแล้วนะคะสำหรับชาวธาตุไฟนะวิธีการเปิดแบบนี้ชอบไหมก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะแล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับครึ่งเดือนหลังของเดือนมกราคมนะคะวันนี้ไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ